สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Longdrip Channel อี พี หก วันนี้จะมาพูดกันต่อถึงเรื่องซาซาอะไรนะ
Staresso อืม
Staresso คราวที่แล้วเรานำเสนอกาแฟนอกเหนือจากการ drip ด้วยเครื่อง Staresso วันนี้เราจะมาพูดถึงของแต่ง เพราะว่าคราวที่แล้วเราพูดไปว่าเครื่องนี้ของแต่งเยอะมาก ผมเชื่อว่าคนที่เข้าวงการกาแฟทุกคนเนี่ยพอกินไปได้สักพักหนึ่งมันต้องอยากไปต่อรสชาติต้องดีขึ้น มันจะเป็นยังไงไปดูกัน อ่ะวันนี้
ครับ
ต่อจากคราวที่แล้วถ้าอยากให้กาแฟจากเครื่องนี้ Staresso เนี่ยรสชาติมันดียิ่งขึ้นแนวทางมันเป็นยังไงบ้าง
ก็เราก็จะมี bottomless นะครับ
เหมือนเครื่องทำเอสเปรสโซ่
ใช่
อ่ะ
bottomless ก็คือมันก็จะมีอุปกรณ์หลายอย่างเพื่อจะใช้ในการสกัด เราจะเปลี่ยนจากการปั๊มมือเป็นปั๊มลมแทนเป็นปั๊มไฟฟ้า
ปั๊มลม โหอดอย่างนี้แล้วสิ
อ่า
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรา set up เลยดีกว่าเริ่มจากของเดิมฐานฐาน
ฐานฐานมาก่อน
ฐานที่ทุกคนต้องใช้ตัวเครื่อง Staresso หน้าตามันเปลี่ยนไปข้างล่างมีฐานเงินเงินนี่อธิบายได้ไหมเอ่ย
ตัวนี้เป็นริงเพื่อจะใส่ตัวถ้วยเป็น bottomless ห้าสิบเอ็ด
อืม
มิลครับ
นี่หมุนออกมาดูได้เลยไหม
ได้เลย
โอ้อันนี้ เทปเหลืองๆ marking tape ไว้นี่จะเอาไปพ่นสีกันดั้มเหรอ
เอาไว้กันมันคลายครับ เพราะว่าตัวกระบอกมันเป็นพลาสติกนะฮะ
อืมอืม
ก็ถ้าเจอน้ำร้อนอะไรเงี้ย มันก็อาจจะคลายได้ก็เลย อันนี้คือวิธีแก้เบื้องต้น อันนี้เราเป็น safety ของเรานะกันน้ำพุ่ง
อืม ในบาสเกตอ่าเป็น bottomless เหมือนกับเครื่องทำเอสเปรสโซ่ทั่วไปใส่ แล้วก็ประกอบกับเข้าไป
หมุนได้เลย
อืมกระบอกมันจะอุ่นๆเนี่ยเขาว่าเหมือนกับการ drip อะครับถ้าบางคนที่ใช้ที่ drip เซรามิก แก้ว อะไรก็ตามที่มันมีเนื้อวัตถุดิบเยอะๆต้องอุ่นที่ drip เพื่อว่าเวลากาแฟออกมาจากกรองกาแฟที่เป็นกระดาษเนี่ยไปโดนที่ drip อุณหภูมิจะไม่ตกอย่างรวดเร็วทำให้รสชาติจะยังคงที่อยู่อันนี้กระบอกถูกเอาไปอุ่นด้วยน้ำร้อนมายังร้อนอยู่เลยจากที่เมื่อกี้เราคุยกันก็จะมี bottomless เพราะของเดิมมันจะเป็น basket แบบ pressurize
Pressure ใช่
เพื่อให้กาแฟเพื่อเพิ่มแรงดันใช้กาแฟแบบไหนก็ได้แต่ bottomless เนี่ยกาแฟไม่บดมาดีจริงออกมาไม่โอเค
อืม ใช่ ใช่ เพราะว่าน้ำมันจะผ่านเร็ว มันไม่มีตัวกักแรงดันเหมือนตัววาล์วเดิม
อืม อืม
แบบนั้นอยู่แล้ว ก็ต้องอัดบดกาแฟให้ได้พอดี ไม่ได้แน่นเกินไป ถ้าแน่นเกินไปน้ำไม่ไหล
ระเบิด
นะ อาจจะระเบิดได้ <laughs> หรือว่าถ้าบดกาแฟหยาบเกินไป น้ำก็จะไหลเร็ว
ก็จะจืด
จะจืด จะได้ไม่ได้รสชาติที่ดี
อ๋อ ทีนี้ถ้า แรงดันมันจะต้องดีเนี่ยใช้มือตบไม่ได้แล้ว
อ่าจริงๆได้นะแต่
แต่
มันไม่สุดไง
เพราะฉะนั้นมีอะไรจะนำเหนือ
อ่าวันนี้ก็จะเป็นปั๊ม
ปั๊ม
ปั๊มจักรยานไฟฟ้า
ก็สายกาแฟเนาะก็น่าจะปั่นจักรยานกันเยอะมีข้ออ้างไว้บอกเมียแล้วล่ะปั๊มเสี่ยวหมี
อืม
น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีไม่ว่าจะกินหรือไม่กินกาแฟเนาะคนปั่นจักรยานเห็นปุ๊บก็รู้กันปั๊บโอเคเรามีปั๊มแล้วเสียบเข้าไปอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่มันจะมีฝาของมันครับ
ฝาของมันหน้าตา
แบบนี้นะครับ
ฝา
ฝาเราจะต่อสายเข้าไปนะครับอันนี้เป็นสายลม
ตัวแยกน้ำออกจากลม
ใช่กันน้ำไอ้น้ำเนี่ย
อืม
กลับไปที่ปั๊ม
อ๋อ
มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะ
อืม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 
เซ็นเซอร์วัดบาร์ถ้าเกิดตัวนั้นมันชื้นมันก็อาจจะเสียได้อันนี้เป็นตัวป้องกันนะครับ
อืม
ป้องกันน้ำย้อนกลับไปเราก็จะต่อแบบนี้ปึ๊บแล้วก็อันนี้เข้าปั๊ม
หมุนหมุนหมุนเหมือนเหมือนเวลาคนปั่นจักรยานจะรู้นะ แล้วก็ไม่อยากจะเจอด้วยเพราะถ้าต้องทำอย่างนี้คือยางรั่วแล้ว
อ่า
โอเคเรียบร้อยทีนี้เอาฝานี้ใส่นี่ได้เลยใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็คือเราก็จะเอาตัวนี้ก็ปุ๊บ
อ๋อจอกทิ้งไป
แล้วก็จะบิดนะครับนี่ปึ๊บ อ่าให้ตึงๆมือนะ
อืม ตึงมือ
อ่าแล้วก็ใส่ได้ปึ๊บ
ฟึด ยัดเข้าไปอ่าไอ้เหลืองๆนี่อะไรเอ่ย
ครับ อันนี้เป็นตัวคลายวาล์วเวลาเราสกัดได้แรงดันที่พอดีแล้วหรือว่าเราจะพอแล้วเราจะปล่อยแรงดันจากกระบอกนี้ออกแล้วก็คลายออก
ผมว่าเวลาชงเนี่ยถ้าหมั่นไส้ใครก็หันไอ้หน้าวาวนี่ใส่หน้าคนนั้นด้วยพอชงเสร็จก็มีข้ออ้างซัดแม่งเลย
เต็มหน้า
อันนี้
ส่วนตัวนี้เป็นตัวเติมน้ำมียางซีลเรียบร้อยทนแรงดันได้อย่างดี
อืม โอเคถ้างั้นกาแฟของวันนี้จะยังเป็นกาแฟคั่วเองอยู่คราวก่อนที่บดเป็นอะไรนะ
เคพัสเหรอ
เป็นรุ่น K plus
ใช่
อ่าวันนี้ได้ข่าวว่าที่บดต้องเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าวิธีกรรมมันเปลี่ยนไป
ใช่
ที่บดจะเป็น
เจ แม็ก อันนี้
ชื่อรุ่น J-Max
จะใช้ เจ แม็ก แทน
อืมมันต่างกับ K plus ยังไง
คือตัว เจ แม็ก เนี่ยเบอร์บดมันจะละเอียดกว่านะครับต่อคลิกเนี่ยมันมันละเอียดไง
อืม อืม
คือ มันจะถี่กว่านั่นน่ะเพราะว่าเอสเปรสโซ่เนี่ยเรากดเราต้องหาเบอร์บดใช่ไหมครับเพื่อให้น้ำเนี่ยมันไหลพอดีกับที่เราต้องการ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเครื่องบดที่เบอร์มันห่าง
อืม
เฟืองมันห่างนั่นเอง
เหมือนกับเวลาหมุนเปลี่ยนน่ะแล้วระยะห่างระหว่างคลิกมันห่าง
อ่า ใช่มันก็จะทำให้เราหาเบอร์นั้นยากบางทีอาจจะน้ำน้อยแบบว่าไหลเร็วเกินไปหรือพอปรับมาอีกคลิกเดียวอุ้ยแม่งไม่ออกอะไรเงี้ยอ่าทีนี้ตัวเนี้ยมันก็จะแก้เราสามารถระหว่างเบอร์นั้นอ่ะมันจะละเอียดมากขึ้นก็เลยต้องใช้ตัวนี้เหมาะกับเอสเปรสโซ่
อืม ระเบิดเลยอืม อืม อืม อ่ะลองดูสิบห้ากรัมคั่วกลางอ่อนคิดว่าบดเบอร์ไหน
หนึ่งจุดห้าศูนย์
หนึ่ หนึ่งจุดห้าศูนย์
อืม
คือหนึ่งรอบกับอีก
ห้า
ก็
นะหนึ่งรอบแล้วก็เลขห้าแต่วันเนี้ยจะลองเป็นหนึ่งจุดห้าห้า
ละเอียดขึ้นไปอีก
อ่าหยาบหยาบกว่าอืมเพราะว่าไม่ชัวร์นะ
หยาบลงไปอีกอ๋อ กลัวเดี๋ยวมันระเบิดตุ้มเพราะเป็นเม็ดที่ไม่เคยใช้เนาะ
ดี ลองดู ไม่เคยเลยเมล็ดนี้มันต้องหาเบอร์บดไงเอสเปรสโซ่แล้วก็ลองหยาบก่อน
อืม อ่ะ play safe ก่อน
ประมาณนี้ play safe ก่อน
อ่ะหมุนเลย
หมุนละ
ไหนขอลองหมุนดูสิ
คลิกมันจะ
ละเอียดมาก
เริ่มเลย
ผมเคยใช้ที่บด Timemore บดเอสเปรสโซ่ให้พี่ชายบอกเลยกล้ามขึ้นส่วนตัวนี้เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วที่ได้ลองยี่ห้อเดียวกันไปกล้ามขึ้นหนักกว่าเดิมเพราะว่าหัวบดแม่งใหญ่กว่า Timemore แล้วนี่ละเอียดหนักกว่าสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
โอ้ Sugar Honey Ice Tea ถ้าเริ่มหมุนได้แล้วอย่าหยุด ต้องใช้นิ้วโป้งดันแล้วเนี่ย ขออนุญาต บดนอกจอ บดลอยไม่ไปแล้วปกติกินคั่วเข้มใช่ไหม
คั่วกลางถึงคั่วเข้ม
อ๋อมันจะบดง่ายกว่านี้ใช่ไหม
หมดง่ายกว่านี้เยอะมากแต่เร็วนะแป๊บเดียว
เร็วแต่ก็อดทนเอาหน่อยนะแป๊บเดียวเองอ่ายี่ห้อนี้ผมจำได้มันเป็นแม่เหล็กจำได้ว่าเอาบาสเกตมาจิ้มจึ๊กใส่ได้เลย ชี้แขนซ้าย ก็ประกบ ชิงแล้วก็เคาะเลย ขอใส่ถาดพลาสติกไม่มันเลยมีอุปกรณ์เสริมให้ไหมครับ
มีครับต้องถาดไม้ถาดไม้
ต้องถาดไม้โอ้ ไม่ได้อุปกรณ์ของมันต้องมีอันนี้ หลบซีนไปก่อนเนาะ นี่ พอเคาะ โอเคลงมาแล้วสวยๆมีอุปกรณ์พิเศษอะไรเพิ่มขวดชมพู่มี
นี่เป็นเข็มเข็มเกลี่ย
ไม่มีนะอ๋อเข็มเข็มเกลี่ยเกียบเพื่ออะไร
เกลี่ยเพื่อลด channeling นะครับเหมือนทำมาแบบว่าให้กาแฟมันไม่เป็นก้อน
อ่ะเราก็ต้องมี dosing ring จึ๊บ ใส่เข้าไปเพื่อเวลาเกลี่ยไม่ให้มันกระเด็นออกมา
เราจะเกลี่ยให้มันแตกนะครับไม่เป็นก้อน
ทีนี้ต้องกระทุ้งอีกไหม
ทีหนึ่ง
โอ้สวย ก็คือเพื่อเกลี่ยให้หน้ากาแฟเรียบเพื่ออะไร
เวลาน้ำมันลงมันจะได้ลงเท่ากันทั้งบาสเกต
อ่ะคือต่อไปก็ต้องแทมทีนะสีดำใช่ไหม
ใช่นี่เป็นสีดำ tamper
โอ้ยุด หมุนไหมต้องหมุนไหม
หมุนหมุนกาแฟจะได้ไม่ติด
เวลาเห็นกาแฟเรียบๆด้วยมือตัวเองมันก็ฟินไปอีกอย่างนะอ่ะคือ
อืม
คือ ทีนี้อย่างถ้าไอ้เครื่องโมก้าที่ทำเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถ้าไม่มีกระดาษรองจุดที่น้ำไหลลงไปอ่ะจะทำให้มันเป็นหลุมอันนี้เรามีด้วยไหม
เราจะใช้นี่พับสกรีน
ปิ้งเรียบร้อยแล้วก็ประกอบกับ
ประกอบก็
ใช้ตัวนี้ปิ้งแล้วก็ประกอบเข้านี่เลย
ใช่ปกติจะปลดอันนี้ไงปลดสายปลดสายมันใส่ง่าย
อ๋อ
แน่นนะ
ตึงๆมือ
อ่าอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวหามุมนี้
โอเค มีมุมด้วย
นี่ โอเค
อืมแล้วก็ประกอบท่อลม อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดีกว่า ใส่สเกลก่อนสัปดาห์ที่แล้ว ใส่สเกลกลับไปอีกด้านหนึ่งกะว่าให้ผู้ชมได้เห็นปรากฏว่าปั๊มเพลินไม่ได้มอง สัปดาห์นี้ขออนุญาตเอาด้านสเกลหันเข้าหาตัวเองอ่ะแก้ว
อื้อหือหล่น
พอดีเป๊ะ เอาเติมน้ำ
เสียว โอเคพอ แล้วทีนี้เราก็ปิดวาล์วไปก่อน
ปิดวาล์ว
โอเค
ทุกอย่างแน่น
หวังว่าจะชัวร์นะ
อย่าระเบิดใส่หน้าก็พอใส่น้ำแล้วกาแฟแล้วทุกอย่างพร้อมอวยพรผมด้วยกดสตาร์ทได้เลยใช่ไหม
สตาร์ทได้เลยสามบาร์แล้วก็คือเราก็จะหยุด pre-infusion
แล้วกดเลยปึ๊บ ตกใจ
อ่าหยุด
อ่ากาแฟเริ่มหยดมีคนกดสเกลให้ด้วย
อ่าถือว่าโอเคนะ แล้วกดต่อเลย อ่าพอ ซับซับซับโอเค
เอสเปรสโซ่แก้วแรกในบ้าน
ปล่อยลมหน่อย
โอ้ พอดีนะที่หันวาล์วไปทางอื่น
น้ำ
สิ่งแรกที่ผมเห็นครีมาละเอียดมากกล้องไม่น่าจะเห็นแต่ว่าเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วครีมาเนี่ยมันจะมีการไล่สีมันมีฟองที่หยาบฟองที่ละเอียดอะไรก็ตามแต่แต่สัปดาห์นี้ฟองละเอียดมากสม่ำเสมอถือว่าจ้าบ
อ่านี่เริ่ม
อันนี้คือ
ไล่น้ำออกจากกระบอก
แล้วกาแฟที่ลงมาตรงเนี้ยนับเป็นอเมริกาโน่ได้ไหม
ไม่แน่ใจนะแต่ก็ทานได้นะตัวเนี้ย
ทานได้แต่อาจจะจืดสนิท
ก็ต้องแล้วแต่
แล้วแต่คนชอบไม่ชอบเนาะ
ใช่แล้วแต่คนชอบบางทีมันก็หวานนะ
โอ้
อืมถ้าเราดึงช็อตเร็วอย่างเงี้ยมันก็จะหวาน
อืมถ้างั้นตอนนี้แยกชิ้นส่วนมันได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
เอาอะไรออกก่อน
เอาสายก่อนสาย
อันนี้ออกก่อนนะ
จ้ะปลดก่อน
มันจะไม่พุใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
อ่าเราปลดแล้วไงเราปล่อยลมออกหมดแล้ว
ทีนี้เดี๋ยวเก็บตัวนี้ออกไปก่อนจะได้นั่งคุยง่ายๆเอสเปรสโซ่เวลาทำเสร็จมันก็จะได้ Fortune Cookie อันนี้เคาะออกมาได้เหมือนกันหรือเปล่า
แน่นอนเพราะว่าเราไล่น้ำไปแล้ว
ไหน ไล่ไอ้นี่ออกมาแล้ว
ใช่
อ่ะมันเป็นยังไง
เอามาได้เลย
มันจะไม่ลวกมือใช่ไหม
ใจร้อนหน่อยร้อนตอนบาสเกตข้างในครับยกบาสเกตออกได้เลย
จะร้อนไหมเนาะ ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเก็บของ อ่ะเอาฐานออก
อืมปึ๊บเราก็เคาะพักสกรีนออกมาก่อนเคาะเบาๆเอียงเอียงแล้วอ่านั่นแหละเคาะ เคาะเลยคว่ำเลยอ่า
อ่าสไลด์ออกมาสวยๆ
อ่าอันนี้เอาจะแตกนิดนึงอาจจะแทมไม่เนียน
อ๋อ ด้าน เป็นสายดิฟนะครับผมมีข้ออ้างโอเค
อืมโอเค
ถ้างั้น เก็บโต๊ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันแต่ทีนี้จะชิมคนเดียวก็กระไรอยู่อ่ะเดี๋ยวจะให้ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ลองชิมดูด้วยอ่ะ กลิ่นเข้มกว่าสัปดาห์ที่แล้ว กลิ่นกลิ่น fruity ของสัปดาห์ที่แล้วหายไปหมดแล้วไหนรสชาติเป็นยังไง
เปรี้ยว
<laughs> ทำไมมันไม่มีกลิ่นวะ
<laughs> มันเปรี้ยวครับ
มันเปรี้ยว
แต่หอมนะ
ชงดริปยังไม่เปรี้ยวขนาดนี้เลยทำไมอ่ะ
อาจจะเบอร์บดไม่ได้ หรือว่ากาแฟเราน้อยไป
โอ้
น้ำผ่านเร็วนะฮะ
เปรี้ยวจนจะซ่าแล้วนะเนี่ย
เออเปรี้ยวมาก
คือเป็นคนชอบกินกาแฟออก fruity นะแต่มันไม่ใช่แบบนี้
<laughs> อันนี้จัดเลย
อันนี้มันคือความเปรี้ยวของอะไรก็ไม่รู้คือมันไม่ควรจะมีรสชาติเนี่ย
อัน มันน่าจะ under extract ถ้ามันเป็นคั่วอ่อนอาจจะต้องทิ้ง pre infuse นานขึ้นอีกหน่อยนึง
อันนี้คือเปรี้ยวแบบเปรี้ยวซ่า
เมลซ่ามาก
ซ่าลิ้นเลย
<laughs>
บอกได้คำเดียวว่าช็อก
แต่อาจจะเป็นแบบเราเบอร์บดเรายังไม่ได้หาไงเราสดเลยไงเรามาถึงเราจัดเลย
ซ่าติดลิ้นอ่ะทีนี้ขอชิมน้ำล้างปลั๊กหน่อยสิว่าจะเป็นรสชาติที่คุ้นเคยหรือเปล่า
อาจจะหวานนะ น่าจะหวาน
เป็นน้ำล้างแก้วเอสเปรสโซ่นะน้ำร้อนกินกาแฟอ่ะช่างมันเถอะอันเนี้ยที่ออกมาพิสดารขนาดเนี้ยเคยกินรสพิสดารขนาดนี้ไหม
ไม่
นั่น
ไม่เคย เปรี้ยวมาก
ผมเองก็ไม่เคยคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่ความเปรี้ยวที่แบบหอม
เปรี้ยวมาก
fruity หรืออะไรมันเปรี้ยวแบบเหมือนคนเอาโซดามาใส่ setup เนี้ยผมมองว่ามันทำให้เหมือนเครื่องเอสเปรสโซ่เครื่องใหญ่ๆเครื่องหนึ่งแล้ว
ใช่
คือมันได้แรงดันมันสามารถใช้กาแฟที่บดละเอียดได้สูงน่าจะผิดที่เม็ดเนี่ยของอัปเกรดชุดนี้เนี่ยกว่าจะมาถึงจุดนี้ฝ่าความล้มเหลวมาเยอะไหม
เยอะก็กาแฟน่าจะเป็นกิโลนะ
กิโล
เพราะว่าเปลี่ยนยี่ห้อกาแฟก็ต้องหาเบอร์บดใหม่ แล้วก็การคั่ว
อืม
คั่วเข้ม คั่วกลาง ก็ต้องหาเบอร์บดให้มันลงตัว
อืม
ไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นเงี้ยเปรี้ยว
จากที่ฟังก็เข้าใจได้แหละว่ามันเหมือนกับเครื่องทำเอสเครื่องใหญ่ๆตามร้านอ่ะคืออย่างร้านกาแฟกาแฟแต่ละวันพอมันทิ้งไว้ร้านอ่ะเวลาซื้อมาซื้อมาหลายกิโลเลยกาแฟในวันนี้ก็คือกาแฟของวันพรุ่งนี้แก๊สที่คายออกมาก็ไม่เท่ากันและกาแฟแก้วแรกที่ล้างเครื่องอาจทิ้งแก้วถัดมาก็คงต้องหาความเหมาะสมเพื่อให้ลูกค้ากินในวันนั้นๆมองว่า
ใช่ ใช่
setup เนี้ยน่าจะเข้าใกล้จุดนั้นและ
อืมใช่
ก็ต้องหาความเหมาะสมนั้นนะถ้างั้นคนที่มีทุนชอบเล่นมาถึงสตาร์ทปุ๊บกูจะจัดชุดเนี้ยมีอะไรอยากจะบอก
ซื้อเครื่องเอสเปรสโซ่เถอะครับ
<laughs>
ล้อเล่นล้อเล่นก็คือเป็นการเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากจะลองทานเอสเปรสโซ่ที่ใกล้เครื่องเข้าไปแล้วเหมือน
อืม
ได้รสชาติแล้วก็ได้สนุกกับการทำด้วยแล้วก็
อืม คือขั้นตอนเยอะกว่าเครื่องเอสเปรสโซ่ใหญ่
ก็น่าจะเหมือนกันนะ
ไหม อ๋อ
ก็เครื่องใหญ่ถ้าเกิดเป็นห้าสิบแปดมันก็จะแค่เคาะเออมันก็แล้วแต่ร้านด้วยแหละแล้วแต่คนทำอันนี้ก็อยากจะบอกว่ามันได้สนุกด้วยได้เล่นของเล่นเหมือนได้ของเล่นใหม่อ่ะเออ
อืม เคาะแทมบิด อืม ใช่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 เมื่อกี้นั่งเล่นอยู่
นะ
อ๋อมันจะมีความฟินบางอย่างเวลาแบบได้พอทำอันนั้นเสร็จรู้ขึ้นมาเออเว้ย
เออ เออ ใช่
เออเว้ยในแต่ละขั้นตอนเนาะ
แล้วมันก็ เหมือน เหมือนเราได้เรียนรู้เอสเปรสโซ่ไปด้วยกาแฟ
อืม
กาแฟแบบไหน
อืม อืม
บดยังไง
อืม
อย่างนี้แล้วก็ เวลาการ extract การสกัดเนี่ย
อืม อ่า
สำคัญมาก
อืม
อันนี้เราต้องเราจะได้เรียนรู้ทุกอย่างเลย
อืมอืม
ก่อนที่จะไปไปเล่นเครื่องใหญ่จริงๆอ่ะ
นั่นแหละครับ นี่คือทั้งหมดในซีรีส์ Staresso ขอจบเพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้าก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ ก็ฝากติดตามกันต่อไปแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการลงคลิปในการทำช็อตที่มันถูกต้องของเครื่อง Staresso จากจาน X ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไงก็สวัสดีขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
นี่ครับ
จากที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือจะมีอ่ะ bottomless
กดลงไปกดลงอ่า